เมื่อโจรคนหนึ่งดันต้องไปติดอยู่ที่บ้านสุดหรูสุดไฮเทคที่ตัวเองเข้าไปปล้น และมันแทบจะไม่มีทางไหนเลยที่เขาจะสามารถออกไปได้ Inside ก่อนจะเริ่ม วันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำ Netflix Premium ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สี่ร้อยสิบเก้า บาท มีซีรีส์ ภาพยนตร์ การ์ตูน ให้รับชมมากกว่า หนึ่งหมื่น เรื่อง สามารถดูได้ทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นมือถือ แท็บเล็ต หรือว่าบนทีวีก็รับชมได้ ประวัติการดูไม่มีหาย ไม่ต้องใช้โปรไฟล์ร่วมกับใคร มาคนเดียวก็ได้ราคาถูก มีทีมงานคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมัครก็ง่าย ต่ออายุ หรือยกเลิกได้ตลอดไม่ผูกมัด สนใจแอดไลน์หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยครับ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เรื่องราวเริ่มต้นที่ย่านสุดหรูใจกลางเมือง มันเต็มไปด้วยตึกสูงเสียดฟ้า เรื่องตัดมาที่เพนท์เฮาส์หลังหนึ่ง มันตั้งอยู่บนตึกสูงในย่านคนรวย ข้างในนั้นสะอาดสะอ้าน มีระเบียบ ราวกับว่าไม่มีใครอยู่ เสียงใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ดังขึ้น มีการสนทนาทางวิทยุที่กำลังนับถอยหลัง โจรคนหนึ่งลอยตัวลงมาที่เพนท์เฮาส์ เขามีชื่อว่านีโม เขาตัดผ่านตะข่ายนิรภัยและเข้าไปในข้างในได้สำเร็จ นีโมทำการปิดระบบรักษาความปลอดภัยที่แผงควบคุม เขามีเวลาเพียงเจ็ดนาทีในการขโมยของ นีโมทำการกวาดเอาผลงานศิลปะที่มีค่าไปอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างกำลังจะเรียบร้อย แต่นีโมกลับหาภาพวาดของเอโกชิล่าซึ่งเป็นจิตรกรชาวออสเตรียไม่เจอ เขารีบไปหามาที่ห้องจัดแสดง แต่ก็ไม่เจอภาพวาดนั้น เวลาไม่เหลือแล้ว นีโมจำเป็นต้องออกไปจากที่นี่โดยไม่มีภาพวาดนั้น แต่ในตอนที่เขากำลังจะออกไป จู่ๆ ระบบรักษาความปลอดภัยก็เกิดความผิดปกติ มันเป็นผลมาจากการปิดระบบรักษาความปลอดภัยของเขาในตอนที่เข้ามา ทีมของนีโมตัดการติดต่อจากเขาไปในทันที เพราะไม่อยากถูกจับไปด้วย นีโมพยายามพังกระจกเพื่อออกไปข้างนอก แต่มันกลับเป็นกระจกนิรภัยที่ใช้อะไรพังก็ไม่แตก นีโมพยายามจะปิดระบบรักษาความปลอดภัย แต่มันก็ไม่ได้ผล ท่ามกลางเสียงไซเรนและแสงไฟกระพริบที่น่ารำคาญ นีโมได้ทำการทำลายไฟที่กระพริบอยู่ทิ้ง เขาปิดระบบลำโพงหยุดเสียงไซเรนได้สำเร็จ นีโมหยุดทุกอย่างได้ก่อนที่ตำรวจจะรู้เรื่อง ที่ต้องทำตอนนี้ก็แค่หาทางออกไปจากที่นี่ เขาคิดอยู่นาน จนเกิดไปสะดุดตาเข้ากับประตูแกะสลัก นีโมใช้มีดในกระเป๋าของเขาพยายามทำลายมันแต่ก็ไม่ได้ผล จู่ๆ เอ ไอ ของบ้านก็เกิดความผิดปกติ มันทำการเปิดเครื่องทำความร้อนจนอุณหภูมิเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ นีโมพยายามจะกินน้ำเพื่อคลายร้อน แต่น้ำในก๊อกก็หยุดไหลไปหลังผ่านไปไม่กี่หยด เขาไปเช็คดูในตู้เย็นเพราะเริ่มหิว พอเปิดมัน เอ ไอ ของตู้เย็นก็พูดขึ้นมาว่าในตู้เย็นไม่มีของกินเหลืออยู่แล้ว นีโมกลับมาแงะประตูไม้จนเหนื่อย เขาพยายามติดต่อเพื่อนของเขาทางวิทยุ แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมา นีโมเอาวอดก้า คุกกี้ และคาเวียร์ที่เหลืออยู่ในตู้เย็นมากิน เขามานั่งอยู่หน้าโทรทัศน์ที่เสีย มันเชื่อมต่อกับช่องเคเบิลและระบบกล้องวงจรปิด หลังจากนั้นนีโมก็มานอนที่ห้องนอนของเจ้าของห้อง ในตอนเช้านีโมได้ยินเสียงของเฮลิคอปเตอร์ เขาหวังว่าจะเป็นทีมของเขาที่กลับมารับ แต่ก็ไม่ใช่ นีโมมองไปที่ระเบียง และได้พบเข้ากับนกพิราบตัวหนึ่ง ปีกของมันถูกพันด้วยตะข่าย นีโมมาล้างตัวที่สระน้ำในเรือนกระจกเพื่อคลายร้อน เขาพยายามติดต่อไปยังทีมด้วยวิทยุอีกครั้ง แต่ก็ไม่มีใครตอบ นีโมลองใช้โทรศัพท์ มันถูกตัดการเชื่อมต่อ คอมพิวเตอร์เองก็เช่นกัน เขาพบว่าเจ้าของที่นี่เดินทางไปทำธุรกิจที่คาซัคสถาน ซึ่งกว่าเขาจะกลับมาก็อีกนานหลายเดือน นีโมพยายามหาอะไรทำเพื่อคลายเครียดไปเรื่อยๆ เขาลองเอาส้มที่ขึ้นรามาพังกระจก มันไม่ได้ผลเหมือนอย่างเคย ตอนนั้นเอง นีโมก็สังเกตเห็นหน้าต่างขนาดใหญ่บนเพดาน เขาเริ่มสร้างหอคอยขึ้นมาจากเฟอร์นิเจอร์ในห้อง เพื่อปีนขึ้นไปยังหน้าต่างนั้น ระหว่างที่พักเพื่อคลายความเหนื่อย นีโมก็พบเข้ากับท่อที่ฝังอยู่ในส่วนของเรือนกระจก แต่มันก็เหมือนกับระบบน้ำ มันไม่สามารถใช้การได้ นีโมต้องดูดน้ำแข็งจากตู้เย็นเพื่อดับกระหาย เขาชี้เก้าอี้ผ้าเพื่อเอามาเสริมความแข็งแกร่งของหอคอยที่เขาสร้าง ในไม่ช้า นีโมก็ปีนขึ้นไปบนยอดของหอคอยนั้น มันยังสูงไม่พอที่จะไปถึงหน้าต่างบนเพดาน เขาปีนกลับลงไปเพื่อวางแผนใหม่ ตอนนั้นเอง เอ ไอ ของบ้านก็เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดขึ้นมา นีโมเดินไปที่แผงควบคุมเพื่อพยายามปิดระบบทำความร้อน มันไม่ได้ผลเหมือนอย่างเคย แถมตอนนี้อาหารที่เหลือน้อยอยู่แล้ว ก็แทบจะหมดไปจนไม่เหลือ นีโมพยายามจะเปิดอาหารกระป๋องกินโดยใช้มีด แต่นั่นกลับทำให้มือของเขาได้รับบาดเจ็บ อากาศร้อนมากจนทำให้นีโมต้องมากินน้ำแข็งที่อยู่ตามขอบตู้เย็นเพื่อคลายร้อน เขาร้องไห้หน้าตู้เย็นอยู่พักใหญ่ จน เอ ไอ เตือนว่าเขาเปิดตู้เย็นนานเกินไป ในคืนนั้น นีโมเปิดอาหารกระป๋องกินได้สำเร็จ เขาสังเกตเห็นนกพิราบที่ระเบียงที่กำลังซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ มันเองก็ไม่สามารถหาทางออกจากกับดักตะข่ายได้ และต้องติดอยู่ที่นี่เหมือนกับเขา ในเช้าวันรุ่งขึ้น นีโมใช้งานศิลปะมาทำเป็นสิ่ว จนเปิดช่องแช่แข็งได้สำเร็จ มันมีเสบียงกับอาหารหมาอยู่ในนั้น ทันใดนั้นเอง เขาได้ยินเสียงน้ำไหล สปริงเกอร์ในเรือนกระจกเปิดขึ้นโดยอัตโนมัติ นีโมรีบวิ่งไปหามันเพื่อดื่มน้ำ เขานอนอยู่ตรงนั้นอยู่สักพักจนรู้สึกดีขึ้น จากนั้น นีโมก็เริ่มนำของต่างๆในห้อง มาสร้างเป็นหอคอยต่อไป ถึงแม้มันจะสูงขึ้นมาก แต่มันก็โยกเยกจนแทบจะทำให้เขาตกลงมาได้ทุกเวลา นีโมไปถึงหน้าต่างบนเพดานได้สำเร็จ โชคร้ายที่หน้าต่างบานนี้ก็ถูกทำขึ้นด้วยกระจกนิรภัยเช่นเดียวกัน ความหวังของนีโมจึงหายไปอีกครั้ง เขาลงมานั่งวาดภาพด้วยความเหนื่อยล้า นีโมเห็นแม่บ้านคนเดิมกลับมาทำความสะอาด เธออยู่แค่อีกด้านหนึ่งจากห้องที่เขาอยู่ นีโมพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่แม่บ้านกลับไม่ได้ยิน เพราะเธอฟังเพลงอยู่ตลอดเวลา เธอกลับไปทันทีหลังทำความสะอาดเสร็จ โชคดีมากที่จู่ๆ เอ ไอ ของบ้านก็ปรับอุณหภูมิให้กลับมาเย็นอีกครั้ง นีโมโล่งใจเหมือนกับได้เกิดใหม่ เช้าวันต่อมา นีโมได้นำถ้วยและจานไปรองน้ำที่ออกมาจากสปริงเกอร์รดน้ำต้นไม้ เขานำน้ำที่ได้มาเทใส่ขวดอย่างประณีต น้ำทุกหยดมีค่ามาก เพราะเขาไม่รู้เลยว่ามันจะหมดไปอีกตอนไหน นีโมเริ่มกลับมามีกำลังใจอีกครั้งหลังสถานการณ์ทุกอย่างเริ่มดีขึ้น เขานำของในบ้านมาประดิษฐ์เป็นแว่นตา นีโมใส่มันและค่อยๆทุบปูนที่ยึดกับหน้าต่างบนเพดานไว้อยู่ออก สภาพจิตใจของนีโมเริ่มไม่ปกติหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด เขาเริ่มคุยกับตัวเองระหว่างทำอาหารเช้า นีโมมานั่งดูกล้องวงจรปิด เขาคุยกับคนที่อยู่ในหน้าจอราวกับว่าเขาอยู่ด้วย ทุกอย่างดูเหมือนจะดีจนกระทั่งนีโมพบว่าหน้าต่างบนเพดานถูกยึดไว้ด้วยน็อตเหล็กอย่างแน่นหนา นั่นหมายความว่าต่อให้เขาทุบปูนรอบๆไปจนหมด เขาก็จำเป็นจะต้องหาอะไรมาไขน็อตออกไปอยู่ดี นีโมใช้กล้องที่อยู่ในห้องส่องไปดูรอบๆเมืองในคืนนั้น ตอนนี้อุณหภูมิของห้องมันลดลงมาจนเขาเริ่มจะหนาว นีโมพยายามจะซ่อมแผงควบคุมแต่ก็ไม่ได้ผลเหมือนอย่างเคย เขาต้องนอนห่มผ้าอย่างหนาเพื่อไม่ให้หนาวตายในคืนนั้น วันเวลาผ่านไป นีโมทำการทุบปูนรอบๆหน้าต่างเพดานจนพังไปเรื่อยๆ ตอนนี้นีโมเหงามากจนเริ่มคุยกับนกพิราบที่ติดอยู่ที่นี่เหมือนกับเขาแล้ว เขาใช้เวลาว่างมานั่งวาดรูปในกรอบรูปของเจ้าของบ้าน ในคืนนั้นนีโมไปเจอเขากับห้องลับที่อยู่ด้านหลังตู้เสื้อผ้า เขาเจอเขากับรูปวาดที่เขาหาไม่เจอในที่สุด แถมในนั้นก็ยังมีรูปปั้นยางของเจ้าของบ้านอยู่อีกด้วย มีหนังสือเล่มหนึ่งอยู่บนตัวหุ่นนั้น มันคือต้นฉบับของหนังสือชื่อสวรรค์และนรกของนักเขียนชื่อดัง นีโมนำรูปภาพและหนังสือนั้นออกมา เขาพบเข้ากับนกพิราบที่อยู่ด้านนอก แต่ตอนนี้มันกลับตายไปแล้วเพราะไม่มีอาหารกิน สิ่งนี้ทำให้นีโมเริ่มรู้สึกกลัว เขากลัวว่าตัวเองจะลงเอยเหมือนกับนกพิราบตัวนั้น นีโมพยายามทำเสียงให้ดังที่สุดตอนที่แม่บ้านมาทำความสะอาด แต่มันก็ไม่ได้ผล นีโมนอนหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า เขาฝันว่าตัวเองถูกเชิญไปยังงานแสดงศิลปะที่ถูกจัดโดยเจ้าของห้อง ทั้งสองพูดคุยกันเหมือนกับเป็นเพื่อนสนิท หน้าของผู้คนในงานว่างเปล่าและเป็นสีดำ นีโมค่อยๆเดินออกมา จนมาเจอเข้ากับบันไดเรืองแสง เขาค่อยๆตื่นขึ้น นีโมกลับมามีกำลังใจอีกครั้ง เขาเอาขาเก้าอี้มาสร้างเป็นประแจ เพื่อไขน็อตที่ยึดอยู่กับหน้าต่าง มันไม่ได้ผล ไม้มันไม่แข็งแรงพอที่จะไขน็อตได้ ด้วยความที่ไม่มีอาหารเหลืออยู่แล้ว นีโมจึงจำเป็นต้องเอาปลาสวยงามหายากในตู้ปลามาทำเป็นอาหาร เขาเริ่มวาดภาพบนกำแพงด้วยถ่าน นีโมยังคงไม่ยอมแพ้ เขานำไม้จากเฟอร์นิเจอร์ในห้องมาทำเป็นประแจอีกครั้ง มันไขน็อตออกมาได้นิดหน่อย ก่อนที่จะพังไป เวลาผ่านไป นีโมนำไม้จำนวนมากมาไขน็อตออกไปเรื่อยๆในทุกๆวัน อาหารเริ่มจะไม่เหลือ นีโมได้แต่นั่งวาดภาพบนกำแพงเพื่อคงสติตัวเองเอาไว้ นอกจากนี้ เขายังคงสร้างแท่นที่เอาไว้วางน็อตที่ไขออกมา มันเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความพยายามและความสำเร็จของเขา หลังจากนั้นไม่นาน เอ ไอ ของบ้านก็เปิดระบบทำความร้อนขึ้นมาอีกครั้ง นีโมจำเป็นต้องสร้างห้องน้ำขึ้นมาในสระ เพราะห้องน้ำใช้การไม่ได้แล้ว นีโมเอาชุดแปลกๆในห้องมาใส่พร้อมกับร้องเพลง เรี่ยวแรงและกำลังใจของเขาค่อยๆหมดลงไปในทุกๆวัน วันหนึ่ง ขณะที่นีโมกำลังไขน็อตที่ยึดกระจกเอาไว้อยู่นั้น เขาก็เกิดตกลงมา เพราะหอคอยที่เขาสร้างไว้มันไม่แข็งแรง ขาของเขาหัก มันน่าเศร้า เพราะมันเหลือน็อตเพียงแค่สองตัวเท่านั้น ที่กั้นเขาจากโลกภายนอก นีโมมาพักรักษาตัวพร้อมกับดูดอกไม้ไฟ แม่บ้านปรากฏตัวตรงหน้าเขา เธอค่อยๆมาหาเขาแต่ก็สัมผัสไม่ถึงตัว นั่นเป็นเพราะว่าทั้งหมดคือภาพหลอนที่นีโมคิดขึ้นมาเอง นีโมค่อยๆรักษาและฟื้นฟูขาของเขาที่หักในทุกวัน ตอนนั้นเอง จู่ๆเจ้าของห้องก็โผล่มา เขาจับหัวนีโมฟาดลงไปที่อ่างล้างหน้า แต่นั้นก็เป็นแค่ภาพหลอนแบบคราวที่แล้ว สมองของเขาเริ่มไม่ปกติ จนอาจจะเป็นอันตราย นีโมสังเกตเห็นเครื่องตรวจจับควันไฟ เขาเกิดไอเดียขึ้นมา เขาฉีกนิตยสารออกมาเป็นชิ้นๆ นีโมใช้แว่นขยายส่องแดดไปที่มันจนทำให้เกิดไฟ เขานำมันไปจุดใส่คบเพลิงที่ถูกทำขึ้นโดยเฟอร์นิเจอร์ นีโมนำมันไปจ่อที่เซ็นเซอร์ กลายเป็นว่ามันไม่ได้มีผลอะไร ระบบรักษาความปลอดภัยมันพังไปนานแล้ว มีเพียงระบบน้ำเท่านั้นที่ถูกเปิดเพื่อดับไฟ วันเวลาผ่านไป ตอนนี้มันได้มาถึงหน้าหนาวแล้ว นีโมที่หิวโหยจนผอมแห้ง มองออกไปเห็นลูกสาวของเจ้าของห้องที่นอกหน้าต่าง นีโมมาที่แท่นที่เขานำน็อตมาวางเอาไว้ เขาเริ่มบูชารูปที่เขาวาดขึ้นบนกำแพง นีโมเขียนข้อความถึงเจ้าของห้อง เขาขอโทษสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น นีโมบอกว่าอย่างน้อยเขาก็ช่วยผลงานศิลปะทั้งหมดในห้องเอาไว้ได้ เขาทิ้งของมีค่าและผลงานศิลปะทั้งหมดเอาไว้ จากนั้นนีโมก็เริ่มปีนขึ้นไปบนหอคอยที่เขาสร้าง น็อตสองตัวสุดท้ายถูกไข หน้าต่างตกลงมาที่พื้น ภาพแพนไปยังหน้าต่างบนเพดานที่ไร้กระจก หอคอยที่ถูกสร้างขึ้นมาสวยงามเหมือนกับศิลปะ มันถูกสร้างขึ้นด้วยเรื่องราวของชายที่ผ่านความยากลำบากและช่วงเวลาต่างๆมามากมาย โจรคนที่เข้ามาปล้นที่นี่ได้ตายไปแล้ว เพราะเขาได้เกิดขึ้นมาใหม่ในฐานะศิลปินเป็นที่เรียบร้อย และนี่คือตอนจบของเรื่องราว แต่กลับเป็นการเริ่มต้นใหม่ของชายที่ชื่อว่านีโมเช่นเดียวกัน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ